ครับสวัสดีนักเรียนชั้นป สี่ ทุกคนนะครับ พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับในคราวที่แล้วเราได้ดูในเรื่องของคุณค่าของวัยรุ่นนะครับในส่วนของสัปดาห์นี้นะครับเราจะมาเรียนในเรื่องของการวางตัวนะครับต่อกันในฐานะสุภาพชน นะครับการวางตัวต่อกันในฐานะสุภาพชน นะครับการ เป็นเพศใดนะครับมีอัตลักษณ์ไม่ใช่การเลือกที่จะพัฒนา นะไม่ได้ไม่ใช่การเลือกนะแต่เป็นการพัฒนาการที่เกิดขึ้นภายในตัวบุคคลนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลง สามารถเปลี่ยนแปลงได้ด้วยไม่ได้ไม่ได้สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงด้วยยาด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะครับหรือการบำบัดรักษานะครับซึ่งไม่ว่าเพศใดก็แล้วแต่นะครับสามารถแสดงออกและปฏิบัติต่อกันอย่างสุภาพชนได้ นะครับเพราะฉะนั้นการ มีเพศการมีอัตลักษณ์ในแต่ละบุคคลนั้นนะครับมันพัฒนาได้ไหมมันมันก็อาจจะปัจจุบันมันอาจจะพัฒนาเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพศชายอาจจะมีการแปลงเพศเพศ หญิงอาจจะมีการ ปรับเปลี่ยนร่างกายอะไรเงี้ยนี่อาจจะทำได้นะครับแต่สิ่งที่มันอยู่เกิดขึ้นภายในจิตใจคนนั้นนะครับมันอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับเพราะนั้น ไม่ว่าจะเพศใดก็แล้วแต่นะครับในการอยู่ร่วมกันต้องอยู่ อะไรอยู่แบบให้เกียรติอยู่แบบ ทุกคนอยู่แบบมีความเท่าเทียมกันนะครับอยู่กันแล้วก็แสดงออกต่อกันอย่างสุภาพชนนะครับเราจะแสดงออกอย่างสุภาพชนยังไงนะครับการปฏิบัติตนนะครับต่อกันอย่างสุภาพชนนั้น ต้องไม่ทำอะไรบ้างครับต้องไม่ตัดสินหรือให้คุณค่าของคนจากรูปร่างหรืออัตลักษณ์หรือภาพลักษณ์ที่ปรากฏภายนอกเท่านั้น นะครับ นะ เราอาจจะมองว่า ในในเมื่อเราชีวิตเราเนี่ยเราอยู่ในสื่อโซเชียลที่เรามองเห็นคนทั่วๆไปนะครับเราเห็นว่า คนต้องหน้าตาแบบเนี้ย นะครับ คือคนคือคนดี คือคน หล่อคนสวย แต่จริงๆเรา เราเราเราจริงๆแล้วเราไม่สามารถที่จะมองจากหน้าตาได้อย่างเดียว นะครับเราต้องมองลึกจากจิตใจข้างในของคนเพราะฉะนั้นเราต้องไม่ตัดสินใจไม่ต้องตัดสินคนนะครับจากรูปร่างหรือลักษณะหรือภาพลักษณ์นะครับที่เราเห็น แค่ภายนอกเท่านั้น นะครับเพราะฉะนั้น เรา ต้องตัดสินคนคนอื่นด้วยอะไรครับด้วยความประพฤติด้วยบุคลิกบุคลิกบุคลิกลักษณะนิสัย อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น เราต้องยอมรับในการชอบหรือการแสดงออกทางเพศของผู้อื่นนะครับเพราะฉะนั้น ไม่ว่า เพื่อนเราเนี่ยนะครับจะมีลักษณะแบบไหนจะตุ้งติ้งหน่อยอะไรเงี้ยเราต้องไม่ไปอะไรครับไม่ไปล้อเลียนนะครับไม่ไป อะไรอะเราต้องต้องยอมรับอะนะครับ ทุกคน เกิดมาเหมือนกันไหมทุกคนเกิดมามีสภาพอะไรที่มันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว ความคิดลักษณะ นะครับ การถ่ายทอดทางยีนทางพันธุกรรมนะครับ ลักษณะตัวตนของคนนั้น ไม่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะนั้นเราอย่ามองรูปลักษณ์ภายนอก นะครับ อย่างเดียวไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นไม่เรียกชื่อ นะครับ หรือหรือใช้ชื่อหรือใช้คำพูดกับผู้ที่มีเพศหรือความชอบการแสดงออกทางเพศที่ต่างจากตัวเรา นะครับนะด้วยถ้อยถ้อยคำที่อะไร ดูถูกล้อเลียนกลั่นแกล้งทำให้เขารู้สึกแปลกแยกเป็นที่ตลกขบขันนะครับ ไม่ได้รับความเคารพซึ่งเป็นการละเมิดสิทธิทางเพศ นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องยอมรับและเคารพสิทธินะครับ ของคน ที่มีเพศสภาพ คำว่าเพศสภาพนะครับเพศเพศสภาพต่างๆนะครับเพราะมีความเท่าเทียมระหว่างเพศนะครับ มีความเท่าเทียมทางเพศ นะครับไม่ว่าคนนั้นจะเป็นเพศที่สามเพศที่สี่เพศที่ห้า จะเป็นเพศไหนก็แล้วแต่ นะครับเราต้องไม่ใช้คำดูถูกดูหมิ่น กลั่นแกล้งล้อเลียน นะครับด้อยค่าหรือว่าล้อเลียน หรือว่าบูลลี่อะไรเขานะครับเพราะนั้นทุกคนมีความเท่าเทียมกันหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นเพศ เพศชายหรือเพศหญิงที่มีความแตกต่างกันอยู่แล้วกับเพศอื่นๆที่หลากหลายนะครับเพราะนั้นเราต้องยอมรับนะครับยอมรับว่าแต่ละเพศก็มีคุณค่ามีอะไร เขาก็มีคุณค่าในตัวของเขาเขาเขามีความสามารถนะครับ ของแต่ละคนนั้นแตกต่างกัน นะครับเราต้องต้องให้ความเคารพ นะครับก็คือความเคารพซึ่งกันและกันนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นเพศเพศก็หมายถึงอะไรครับหมายถึงลักษณะที่แสดงให้รู้ว่า เป็นเพศใดนะครับซึ่งกำหนดโดยลักษณะทางชีววิทยาหรือเราเรียกว่าเพศโดยกำเนิด นะครับถ้าเพศโดยกำเนิดเนี่ยเราจะเห็นว่ามีอะไรครับมีเพศชายเพศหญิงใช่ไหมครับ นะครับแต่ละ เพศก็เจริญเติบโต เป็นคนได้หลากหลายนะได้ได้หลากหลายทางเพศ นะครับเพราะฉะนั้นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจพฤติกรรมเราเรียกว่าเพศพิถีวิถีนะครับ สิ่งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับจิตใจพฤติกรรม และสังคมเนี่ยเราเรียกว่าเพศวิถี นะครับอย่างเช่นเพศหญิงก็จะชอบเย็บปักถักร้อย อย่างนี้เป็นต้นถูกไหมครับผู้ชายก็จะชอบ อ่าอะไร บู๊ชอบ ซนนะครับชอบเล่นอะไรที่มันรุนแรงอันนี้คือวิถีทางเพศที่มันแตกต่างกันไหมแตกต่างกัน นะครับ นั้นถ้าเพศโดยกำเนิดเนี่ยเราจะแยกยังไงเพศโดยกำเนิดก็คือ การเกิดมานะครับนะครับ เกิดมาอาจจะเป็นเพศชายเพศหญิง หรือบางครั้งอาจจะเกิดแล้วมาแล้วมีสองเพศในคนคนเดียวกันนะครับ นะ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับ เป็นไปตามธรรมชาติ เพศวิถีเป็นลักษณะที่เกี่ยวข้องกับจิตใจพฤติกรรม นะครับ และก็สังคมนะด้านเพศของบุคคล เช่นต้องการเป็นเพศใด ได้แก่ชายหญิงกระเทยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ แต่การแสดงออกต่อสาธารณะเกี่ยวกับเพศเนี่ยของตนแบบไหนนะครับ ชายก็อาจจะแสดงออกเป็นหญิงในที่สาธารณะอย่างเปิดเผยได้ ถูกไหมครับ นะครับ คนที่เขามีจิตใจไป ไปทางเพศหญิงอย่างเงี้ยนะครับ เขาก็แสดงออกของเขา นะ นั้นความชอบและการแสดงออกทางเพศของตน ซึ่งอาจจะแตกต่าง นะครับ ทุกคนไม่จำเป็นต้องมีความชอบในการแสดงออกทางเพศ ที่ตรงกับเพศ กำเนิดเรา ถูกไหม และแต่ละคนบางคนเนี่ยเขาเกิดมาเขา เกิดมาเป็นเพศชายถูกไหมที่ครูพูดนะครับ แต่เขาอยากจะแสดงออกเป็นเหมือนเพศหญิง นะ เพราะว่าจิตใจเขารู้สึกว่าเขาไปเป็นผู้หญิงมากกว่า อย่างเงี้ย อันนี้คือมันไม่ต้องตรงบทบาททางเพศของเขาก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น บางทีเราอาจจะเห็น โดยทั่วไปเช่นผู้ชายบางคนอาจจะแสดงความเข้มแข็งอดทนใช่ไหมนะครับ แต่ผู้หญิงบางคนก็อาจจะแสดงออกถึงความอ่อนหวานนุ่มนวล แต่ก็มีผู้ชายบางคนที่แสดงออกถึงความอ่อนหวานนุ่มนวลเหมือนผู้หญิง นะครับ ผู้ชายบางคนก็ต้องการเป็นผู้หญิง นะและแสดงความเป็นผู้หญิง นะครับ เปิดเผยในที่สาธารณะใช่ไหมครับ อ่าอันนี้ก็ ก็เป็นสิทธิของเขานะครับ เพราะฉะนั้นความชอบและการแสดงออกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะครับ ผู้หญิงบางคนอาจจะเป็นผู้หญิงด้วยกัน และผู้ชายบางคนก็อาจจะรักผู้ชายด้วยกัน ผู้หญิงอาจจะรักผู้หญิงด้วยกันก็ได้นะครับ หรือบางคนอาจจะชอบทั้งสองเพศ นะครับ เพราะฉะนั้นความภาคภูมิใจในเพศของตนเองหมายถึงความรู้สึกที่ดีต่อเพศของตน ไม่ว่า นะครับ คนคนนั้นจะมีการแสดงออกทางเพศแบบไหนนะครับ ตรงกับเพศที่ กำเนิดหรือไม่ก็ตาม นะครับ เด็กๆคงเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นการมีความความเชื่อความเชื่อมั่นนะครับ และเห็นคุณค่าของตนเองเนี่ยนะครับ ซึ่งคุณค่านั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศกำเนิดนะครับ แต่เป็นบทบาทความ เป็นชายเป็นหญิงนะครับ แต่จะขึ้นอยู่กันกับการทำความดีใช่ไหมครับ นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่จิตใจและการทำความดีของ คนคนนั้น นะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องอะไรครับ รู้จักยกยกย่องนะครับ ให้เกียรติและไม่ดูหมิ่นนะครับ เพศของตนเองและเพศของผู้อื่น นะครับ ผู้ที่มีความภาคภูมิใจในเพศของตนเองต้องเชื่อมั่น นะครับ ในความสามารถของตนเองที่จะแสดงหรือกระทำสิ่งต่างๆได้สำเร็จได้ ทั้งเรื่องการเรียน การอยู่ร่วมกันกับคนอื่น นะครับ รวมถึงการประกอบอาชีพในอนาคตได้ นะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของ เพศเนี่ยนะครับ ก็มีประมาณนี้ นะครับ เรื่องของ การปฏิบัติตนอย่าง การปฏิบัติตนต่อกันอย่างสุภาพชนเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนคราวหน้านะครับ คราวหน้าเราก็จะมาเรียนในเรื่องของ การรู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรม นะครับเป็นอีกเนื้อหาหนึ่งนะครับที่เราจะเรียนนะครับสำหรับวันนี้ครูก็ ฝากนักเรียนนะครับไปเหมือนเดิมนะครับก็คือทบทวนบทเรียน นะครับก็ อยากให้พวกเราได้กลับไปทบทวนนะครับเดี๋ยวคราวหน้าเรามาขึ้นเรื่องนะครับการ รู้เท่าทันสื่อในสังคมพหุวัฒนธรรมต่อ นะครับสำหรับวันนี้ก็ พบปะพวกเราเพียงแค่นี้นะครับวันนี้สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ